สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันรักปันสุขเจอกับจุ๊บนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูนกหงส์หยกกันค่ะ นกหงส์หยกของจุ๊บนั้นมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปส่องนกกันค่ะ เห็นไหมคะดุกดิกดุกดิกกระดุกกระดิกอยู่ในรังนะคะ จะเป็นลูกนกนะคะที่เพิ่งเจาะออกมาเพียงแค่2วันนะคะสำหรับตัวโตจะ2วันนะคะสำหรับตัวเล็กที่อยู่ข้างหลังนั้นวันหนึ่งนะคะ แม่นั่งยืนตาเขียวอยู่นะคะ เขาก็จะคอยดูแลนะคะ ส่วนใหญ่ตัวเมียจะเป็นตัวหลักนะคะสำหรับหงส์หยกในการดูแลทั้งหมดนะคะ ก็ตัวผู้ช่วยนิดหน่อยช่วยมาป้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวเมียจะเป็นตัวหลักในการดูแลลูกๆนะคะเขาก็จะห่วงไข่นะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะ จริงๆแล้วมีทั้งหมด6ฟองนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก1ฟองนะคะ เขาจิกนั่นก็คืออาจจะไม่มีเชื้อนะคะ เขาก็เลยจิกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ได้เห็นนกหงส์หยกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องปันรักปันสุขของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ